คนดีเราต้องชื่นชมค่ะเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ใจซื่อคุณผู้ชมประกาศตามหาลูกค้าให้รีบกลับมาเอาเงินค่ะหลังจากที่มีลูกค้ารายหนึ่งเข้ามาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ไม่น่าจะไม่ทันได้สังเกตจ่ายแบงค์หลายใบเลยนะคะคุณผู้ชมจนแม่ค้าเนี่ยต้องประกาศออกตามหาให้รีบมาเอาเงินคืนค่ะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์โพสต์คลิปกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นภาพชายอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีชายคนนี้ที่อยู่ในภาพคุณผู้ชมค่ะก็ใส่เสื้อยืดโปโลสีเขียวแล้วก็มีตรงปักทางฝั่งขวาค่ะปักเลขเก้าไว้ด้วยขี่รถมอเตอร์ไซค์ฟีโน่สีม่วงขาวพร้อมระบุข้อความด้วยนะคะบอกว่าพี่คนนี้ซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่เอาเงินทอนจ้าเรียกแกไม่ทันแกขับรถไปก่อนใครรู้บอกแกด้วยจ้ะกลับมาเอานะจ๊ะที่ร้าน แฮชแท็กนิตยาลอตเตอรี่ข้างร้านชนิกานี่ภาพนี้ หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปค่ะก็มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาชื่นชมแม่ค้าเป็นจำนวนมากต่างบอกว่าแม่ค้าน่ารักซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเรื่องนี้นะคะแน่นอนว่าผู้สื่อข่าวของเราไม่ปล่อยให้ผ่านไปค่ะลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพี่คนนี้เลยพี่นิตยาอ้อยหวานอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งเป็นเจ้าของแผงลอตเตอรี่ดังกล่าวนะคะ เขาก็เปิดเผยบอกว่าในช่วงเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนี่แหละมีชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านแล้วก็เลือกซื้อลอตเตอรี่สองใบยื่นแบงค์พันมาหนึ่งใบแล้วก็แบงค์ร้อยอีกหนึ่งใบ รวมเป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทซึ่งตนเองก็รับมาแบบงงๆนะคะแต่ก็คิดว่าลูกค้าอาจจะต้องการแลกเป็นแบงค์ย่อยหรือเปล่าจังหวะนั้นที่กำลังนับเงินทอนอยู่จู่ๆลูกค้ารายนี้ค่ะสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ออกไปเลยตะโกนเรียกยังไงก็ไม่ได้ยินแล้วก็ไม่ทันด้วยนะคะคิดว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจผิดเข้าใจว่าแบงค์พันที่หยิบมาน่าจะเป็นแบงค์ร้อย จึงคิดว่าจะหยิบเงินทอนให้สองร้อยบาทพอดีนะคะคือเขาเข้าใจว่าจ่ายพอดีสองร้อยบาทแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พอมีภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้ก็รีบเลยนะคะโพสต์ลงโลกโซเชียลตามหาลูกค้ารายนี้ให้มารับเงินคืนค่ะ
แกมาซื้อชุดสองใบ แล้วก็แกยื่นเงินให้แบงค์พันกับแบงค์ร้อยจ้ะ แล้วเราก็งงอยู่ว่าแก ซื้อให้แบงค์พันกับแบงค์ร้อยแล้วเราก็มาหยิบเอาตังทอนให้แก แต่แกก็สตาร์ทรถไปเลย
คิดว่าลูกค้าเข้าใจว่าเป็นแบงค์ร้อยทั้งสองใบ
จ้ะ
พอยื่นให้แล้วก็คือสตาร์ทรถออกไปเลย
จ้ะใช่ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็เลยอยากให้ลูกค้าคนนั้นเนาะมามารับเงินทอนได้ไหม
จ้ะ
มาเอาเงินคืนไป
จ้ะ
แม่ค้าเขาบอกว่าเข้าใจน่าจะเป็นความเข้าใจผิดของลูกค้าเองที่แบงค์พันเนี่ยคิดว่าเป็นแบงค์ร้อยก็เลยหยิบไปแบบนี้จ่ายค่าลอตเตอรี่นะคะซื้อสองใบ นางนิตยาเนี่ยก็ยังบอกด้วยนะคะบอกว่าฝากผู้ที่รู้จักนะหรือว่าญาติหากเห็นโพสต์ก็รีบนำข่าวนี้ไปบอกเจ้าตัวหน่อยให้พี่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มารับเงินด้วยนะคะ
แหมแม่ค้าบอกว่า
ซื้อไปสองใบหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
อยากจะเอาเงินทอนคืนให้เลยอ่ะ
ค่ะ
เห็นใจเห็นใจแต่หลายต่อหลายกรณีนะไม่ค่อยเห็นใจแม่ค้าเท่าไหร่มาหลอกลวงแม่ค้าอีกนะบางครั้งบางคราวนะครับอ้าว
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
ก็แม่ค้าบอกว่าถ้าไม่เอาเงินทอนเอาลอตเตอรี่เพิ่มไป จะได้ขายได้เยอะขึ้น
รับเพิ่มไปละกันค่ะ
เอาดวงไปเอาหกล้านไปแทนนะครับ
ค่ะ